ทุกท่านค่ะวันนี้ก็ยังคงมาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรกันอีกเช่นเคยค่ะและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปโปรโมชั่น ep สอง ค่ะมาต่อกันแบบรัวๆเลยนะคะสำหรับการจัดโปรโมชั่นครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นนะในส่วนของการหยุดยาวนะเดี๋ยวเราจะหยุดกันช่วงวันเข้าพรรษากันแบบยาวๆกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นงานชุดเหล็กตลับลูกปืนนะที่เป็นมีดบาลังและก็เป็นมีดรางรถไฟที่เป็นใบอีเน็บแบบนี้โปรโมชั่น ep สอง ตรงนี้เป็นโปรโมชั่น เจ็ดศูนย์ศูนย์ ค่ะหรือว่าเจ็ดร้อยบาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะบริการส่งฟรีเช่นเดิมนะคะพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะตรงนี้ สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะไม่มีการเก็บเงินปลายทางหรือว่าไม่มีบริการการเก็บเงินปลายทางนะคะตรงนี้ต้องขออภัยด้วยเช่นกันค่ะมาต่อกับงานเล่มที่หนึ่งใน ep สอง โปรโมชั่น เจ็ดศูนย์ศูนย์ กันได้เลยค่ะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะเป็นทรงบาลังเล่มนี้ค่ะเล่มที่หนึ่งใบยาวอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วสันหนาหกมิลใบกว้างสองนิ้วและด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่หนึ่งตรงนี้นะคะแบ่งปันกันที่ราคาเจ็ดร้อยบาทนั่นเองค่ะสำหรับงานคลิปโปรโมชั่นนะคะต้องขออภัยค่ะไม่มีในส่วนของฝัก พี วี ซี ให้ด้วยนะคะสำหรับงานฝัก พี วี ซี พี พี เอฟ ซี สามารถเพิ่มเติมได้เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะมาต่อสำหรับ E สำหรับ อี พี สอง นะสำหรับงานเล่มที่สองค่ะตรงนี้ งานเล่มที่สองของเราค่ะใบยาวอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นิ้วค่ะสันหนาหกมิลใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วและด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่สองของเราค่ะแบ่งปันกันที่ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะตรงนี้ไม่มีลายเส้นทั้งสองด้านค่ะสำหรับงานเล่มไหนที่มีลายเส้นเราจะแจ้งไปเลยนะคะตรงนี้มีเล่มที่สามกันต่อได้เลยค่ะสำหรับใบที่สามตรงนี้ค่ะใบยาวอยู่ที่ สิบสอง สิบหกจุดสอง นิ้วนะคะสันหนาหกมิลใบกว้างสองนิ้วและด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่สามตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นงานโปรโมชั่น ep สอง จากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะก็วันนี้มีสองคลิปนะคะอาจคลิปนี้อาจจะโหลดไม่ทันคืนนี้นะคะอาจจะโหลดเป็นพรุ่งนี้เช้ากันไปค่ะก็มาต่อกันกับงานเหล็กรางรถไฟค่ะที่เป็นใบอีเน็กไซส์ใหญ่ไซส์โตแบบนี้เลยนะคะตรงนี้ เน้นในเรื่องของการใช้งานหนักใช้งานจริงได้หรือว่าจะเป็นในส่วนของการใช้งานเพื่อการเกษตรงานสวนตรงนี้ได้หมดเลยนะหรือว่าจะเป็นมีดอเนกประสงค์พกพาได้ทุกที่ค่ะเพราะว่าเน้นในเรื่องของการใช้งานหนักใช้งานจริงได้จริงๆนะคะสำหรับงานเล่มนี้ค่ะเป็นใบอีเน็บค่ะที่ค่อนข้างใหญ่นะคะเน้นในเรื่องของการใช้งานหนักค่ะทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะงานเล่มที่สี่ของเราค่ะใบยาวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นิ้วสันหนาแปดมิลใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้วและด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ของเรานะคะแบ่งปันที่ราคาเจ็ดร้อยบาทนั่นเองค่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางเขียงไว้ด้านนี้นะคะอ่า เป็นงานโปรโมชั่นนะคะ เจ็ดร้อย บาทถ้วนนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ ห้า กันได้เลยค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดสอง นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว งานเล่มที่ ห้า ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทค่ะ เป็นงานโปรโมชั่นเหล็กรางรถไฟนะคะสำหรับงานโปรโมชั่นของเราเนี่ยจะมีกันเพียงแค่หนึ่งเล่มต่อหนึ่งคลิป หมดแล้วหมดเลยค่ะ ต้องรองานโปรโมชั่นในช่วงสิ้นปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ต้องบอกค่ะว่าต้องรีบจับจองกันก่อนได้เลย เพราะว่าในแต่ละคลิปเนี่ยก็จะมีจำกัดจริงๆสำหรับงานมีดตรงนี้จะไม่มีการตีเพิ่มนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปโปรโมชั่นราคาพิเศษนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ หก กันได้เลยค่ะสำหรับใบที่ หก ของเราใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด นิ้วสันหนา เจ็ด มิลค่ะ ใบกว้างอยู่ที่ เจ็ด ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะคะ ด้าม เจ็ดจุดเก้า นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ หก ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ เจ็ด กันได้เลยค่ะ ใบที่ เจ็ด ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว สิบสองจุดห้า นะคะ สันหนา แปด มิลค่ะ ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว งานเล่มที่ เจ็ด ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะ ชมภาพหรือว่าอยากจะได้ในส่วนของรูปภาพนิ่งนะ หรือว่ารูปภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ก็สามารถใช้เบอร์โทรนี้ค่ะ เพิ่มเพื่อนแอดไลน์ได้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า นั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้กับงานคลิปโปรโมชั่น เจ็ดศูนย์ศูนย์ ของเรา อี พี สอง คือเล่มที่ แปด นั่นเองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วสันหนา แปด มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วค่ะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทค่ะ มาครบกันทั้ง แปด เล่มแล้วนะคะสำหรับงาน อี พี สอง ค่ะ ที่เป็น งานโปรโมชั่นนะคะ ตรงนี้ก็จัดให้ พี พี เอฟ ซี ได้ถูกอกถูกใจกันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาแบบ คลิปกันแบบรัวๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะหยุดยาวในช่วงเข้าพรรษานั่นเองค่ะ ตรงนี้ขอลา พี พี เอฟ ซี กันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ